คุณบินตามสวัสดีจ้าทุกคนพี่น้อง มากินข้าวเที่ยงน้ำยายการด้วยจ้ะเด้อ วันนี้ยายการมีหมกส้มจ้ะ มีส้มงัว แล้วก็มีองุ่น เมื่อยแม้จะทุกคน อันเสียหยามันเอาปุ๋ยใส่มันมาแดดก็ฮ้อนฮ้อนเมื่อย หิวข้าว มาเด้อจ้ะมามามา กินน้ำยายการ เอาพริกตุ้ยกะปิ นี่จ้ะ ตั้งแต่เล่นเดียวมาเนี่ยอยู่หน้าผู้เดียวกับย่านพี่น้องเอ้ยหมู่หลาย หมู่หลายคัก นี่มันมันม่วน ตั้งแต่เล่นเดียวม่วนอีหลีพี่น้อง มีความสุขตัว ได้เข้ามาเบิงพี่เบิงน้อง เบิงแต่ละคนวิถีชีวิตของแต่ละคน ทุกคนก็มีรูปแบบของตนเองนะจ๊ะเนาะ ได้การเข้าไปกดให้เบิดเด้อจ้ะในวิในฟีดในข่าว ในฟีดข่าวว่าแต่ยายการเห็น แล้วการสิกดให้เบิดเลย เล่นบ่เล่นได้การกับกดจ้ะ พริกตุ้ยกะปิ พริกตุ้ยกะปิเนี่ยตะกี้ยายการเห็นมิตรทั้งอุบลเนาะจ้ะ มิตรทั้งอุบลเพื่อนกินโอ้ยขอเปลี่ยนท่าซะเถอะ นั่งคัดสมาธิก็ได้โดน เห็นแต่ทางอุบลด้วยจ้ะเพื่อนกิน ทางอุบลทางสกล เพิ่นกินแล้วเพิ่นก็ใส่ซอสศรีราชาแม่จ้ะ เพิ่นว่ามันแซ่บ ฝูงบินต่ำก็หลาย เพิ่นว่ามันแซ่บบัดนี้ เพิ่นว่ามันแซ่บ ยายการก็เลยเอามาลองเฮ็ดกินคือเพิ่นกินดิบก็แซ่บอีกแบบ จี้ก็แซ่บผู้ใดว่าคือข่อยเคยกินผู้ใดเคยกินกับ เม่นมาคุยกันเด้อจะเด้อพี่น้อง มาเว้ามาคุยกัน พริกอันนี้บ่เผ็ดปานใด ยายการกับมาตนา ก็จักสิไปทายใส่เนาะ <laughs> ก็อยู่แตนาแหละจ้ะเพราะว่า เราไปเบิ่งเขากับเขาสวน เบิ่งมันเบิ่งไห้ ดูเสียจ้ะ เฮ็ดไป ขาดทุนให้ได้ก็ต้องเฮ็ด มันเป็นอาชีพที่เฮาเลือกแล้ว เฮาก็ต้องเฮ็ดอยู่กับมันยังมีความสุข ยายการเข้าสวนยายการมีความสุขตัวจ้ะ เฮ็ดงานนี่ลืมเวลาเลยล่ะ คำกับคำมวนอยู่ในสวนล่ะจ้ะ เพราะว่างานมันหลายเนาะ <laughs> งานหลายจะรายได้บ่มี <laughs> นั่นล่ะจ้ะ ยายการก็เอาชีวิตบ้านๆมาให้เบิ่ง ยายการคนบ้านๆ พากินพาทำก็จังซี่อะจ้ะอยู่ไป เฮ็ดในสิ่งที่เรามีความสุข เราก็มีความสุขในสิ่งที่เราเฮ็ด ถึงบ่ประสบผลสำเร็จ แต่เราก็ได้เฮ็ดได้ลงมือเฮ็ด แม่นบ่จ้ะ ทุกคนว่าคือยายการบ่ อืม ยายการก็ตำนี้ละจ้ามานั่งเว้าม้อยชวนกินข้าวกินน้ำน้ำกินข้าวแซ่บแซ่บเอาน้ำทุกคนล่ะ คำสุดท้าย <laughs> ฝูงบินต่ำก็หลายได้จะอยู่หน้า ลูกหมากระทากินข้าว ในการบ่กล้ากินดิบเด้อจ้ะเป็นคนบ่กินดิบ ก็คำเนี่ย อิ่มแล้วจ้ะทุกคน จำนี่แหละเด้อจ้า ขอให้มีความสุขในสิ่งที่เฮ็ดเฮ็ดในสิ่งที่ เรามีความสุข บ๊ายบายค่ะ